สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับ short review กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นตัว See Audio Bravery หูฟังระดับพรีเมียม รุ่นล่าสุดจากค่าย See Audio จะเป็นยังไงไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเราด้วยนะคะ เอาล่ะ ไปดูกัน let's go
See Audio Bravery มี driver สี่ บี เอ จากค่าย Knowledge และ Sonion body ทำจากเรซินพรีเมียม เกรดการแพทย์ มีความโปร่งใส สามารถมองเห็น driver ภายในได้ ใช้สายเกรดพรีเมียมจากฮาคุเกะความบริสุทธิ์ระดับ หก เอ็น โอ ซี ซี มาพร้อมจุกหูฟังใส เกรดพรีเมียมจาก Astra Senna ตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ มีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่ สิบแปด โอห์ม ขับง่าย ใช้เพียงมือถือก็สามารถขับได้สบาย และยังสามารถใช้งานร่วมกับเครื่องเล่นเพลง เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น มีค่า sensitivity อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล ขั้วหูฟังเป็นแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด แจ็คหูฟังเป็นแบบ สามจุดห้า มาตรฐาน ย่านต่ำ เบสแน่น เก็บตัวไว รายละเอียดชัด ย่านกลาง รายละเอียดชัดใส โปร่ง เป็นธรรมชาติ เสียงร้องนำหน้า เสียงเครื่องสายเช่นกีตาร์นั้นโปร่ง ถือว่าเป็นจุดเด่นของหูฟังตัวนี้เลย ย่านสูง ฟุ้งฟิ้งเป็นประกาย สะอาด ใส รายละเอียดชัดเจน โดยรวมแล้ว See Audio Bravery เป็นหูฟัง ไอ อี เอ็ม ที่เด่นเสียงร้อง มีเวทีและมิติที่กว้าง รายละเอียดเสียงร้องและเครื่องดนตรีชัดเจน เบสก็ทำได้ดี เหมาะสำหรับการฟังเพลงประเภท Vocal Acoustic Audiophile Pop Jazz หรือจะเป็นแนว อี ดี เอ็ม ก็ยังทำได้ดี อีกทั้งยังเป็นหูฟังที่ขับง่ายมากๆ ใช้งานกับมือถือก็สามารถขับได้ แต่ถ้าจะให้ดีใช้งานควบคู่กับเครื่องเล่นคุณภาพดี เพื่อให้ได้เสียงที่ดียิ่งขึ้นไปอีก
เอาละนะคะทุกคนนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเจ้าตัว See Audio Bravery สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย และก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ